แพรลูกรัก สบายดีไหมจ๊ะ ที่น้าพราวบอกลูกว่าแม่ไม่สบาย แพรไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่เป็นเบาหวานและความดันสูง ตามประสาคนสูงอายุ รักษาแล้วคงจะดีขึ้นน้าพราวของแพรเป็นห่วงแม่เกินเหตุ แม่ยังแข็งแรงดี
ฮัลโหล น้องแพรเหรอลูก นี่นะพราวเองนะ หนูฟังนะ แล้วทำใจดีๆไว้นะลูก แม่ของหนู เขาเสียชีวิตแล้วนะ เมื่อวานนี้เอง ท่านป่วยเป็นหลายโรคมาก แล้วก็ไม่ยอมดูแลรักษาตัวเอง หนูรีบกลับมาเมืองไทยนะลูก กลับมาดูแม่เขาเป็นครั้งสุดท้าย
นะคะทำไมขาแม่เป็นแบบนี้อะ
แม่ของหนู ป่วยเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ไม่ยอมดูแลรักษาตัวเองขา ก็เริ่มติดเชื้อ คุณหมอก็เลยตัดสินใจผ่าตัดขาของแม่หนู เพื่อที่จะช่วยยื้อชีวิตของแม่หนูไว้ แต่หลังจากนั้นไม่นานท่านก็เสียชีวิต แต่ทางเจ้าหน้าที่ห้องนิรมัย เขาก็ได้ทำให้ขาของแม่หนูสมบูรณ์อีกครั้ง ดูเหมือนขาคนปกติเหมือนตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ เขาดูแลใส่ใจ จนลมหายใจสุดท้ายของแม่หนูเลยนะลูก
นำลังกระดาษชนิดบางมาม้วนต่อขาบริเวณที่ถูกตัด แล้ววัดความยาวให้เท่ากับขาอีกข้างที่ไม่ถูกตัด นำเทปมาพันยึดไว้ นำกระดาษหนังสือพิมพ์มาพันบริเวณที่ใกล้เคียงกับเข่าเดิม เพื่อให้เสมือนเป็นเข่าเทียมและพันเทปยึดไว้ ใช้สำลีพันหุ้มกระดาษลังให้นุ่มคล้ายเนื้อคนปกติ ใช้ผ้าพันแผลพันปิดทับตั้งแต่บริเวณที่ถูกตัดลงมาจนถึงปลายเท้า และติดด้วยสกอตเทป จัดแต่งบริเวณขาและปลายเท้าให้เข้ารูปและเท่ากันทั้งสองด้าน ใส่กางเกงและถุงเท้า รองเท้า ให้แก่ผู้เสียชีวิต